ทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ตาก็จะมาเล่นแบบ obby นะคะ เออ ก็เข้ากับ กันตาช่องกันตาคิดแคทนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วเราไปเริ่มเล่นกันเลยค่ะ มันจะเป็นแบบนี้โอ้มาถึงก็ตายเลยนะ เริ่มใหม่ ซึ่งเราเคยเล่นแล้ว นะคะ แล้วเราเคยรอดมาแต่เราไม่ได้ เล่นให้น้องๆ อุ๊ย ลืมลืมขอโทษนะคะ ขออภัย เราลืม เราลืมนะ อ่ะ โห ไกลเหมือนกันนะเนี่ย จะถึงแล้ว อึ๊บ เย่ถึงแล้วด่านหนึ่งโอ้มีห้าสิบสองด่านนะคะ ห้าสิบสองด่านนี่ ง่าย นี่ยากมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ยากนะพี่เป้ส่วนของกันตาก็ มันประมาณกลางมันไม่ได้แบบยากมากๆเฮ้ยเฮ้ยอันนี้มันยากเนี่ยไอ้เขียวๆอันนั้นน่ะ เวลาเลื่อนนะคะมันจะยากมากเราเคยลองเล่นแล้ว ยากจนอยากออกแมปอะ ตอนนี้รู้สึกอยากออกแมป ด่านที่สามแล้วดีใจมาก กดจึบจึบโอ้ด่านที่สี่ อย่าหายนะ นี่นะคะ จึ๊บ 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 น่าจะเหยียบสีเหลืองเออได้เออนี่เนี่ยเออเหือโดนสีเขียว วันนี้เราไม่ได้เอา น้องเรามาแข่งด้วยนะคะ ไม่ได้เอามาเล่นด้วย วันนี้จะเล่นเดี่ยวๆ ไม่ค่ะ มันมีแค่คลิปเดียวที่เล่นกับน้อง ต่อไปคลิปอื่นถ้าคลิปต่อไปเรา ถ้าอยากให้ เรา เออเล่นกับน้องให้กดใจถึงหนึ่งพันไลค์ แล้วก็คอมเมนต์ว่า แล้วก็คอมเมนต์ว่า อยาก อยาก แล้ว เราถึงจะเล่นกับน้องนะคะทุกคน เฮ้ยเราจะถึงแล้วแต่นี่มันถึงด่านแปดแล้วทำไมเราดูตรงเนี้ยแล้วมันแบบจะถึงเร็วอะช่างมันเถอะเราต้องรีบนะคะก่อนที่เวลาจะหมด เดี๋ยวข้ามไปเลยนะ